อ่ะพี่น้องเอารูปปั้นไอ้หมาใหญ่ตัวนี้สุนัขตัวใหญ่มากเนาะ นี่จะเลี้ยวลงไปในซอยนี่ละแต่ว่าก็สิค่อยๆขี่เอาดอกเนาะ เลี้ยวซอยไหนก็ได้ ว่า ทางที่มันสะดวกเราก็จะเลี้ยวซอยนี้ไป เลี้ยวหน้าเราเป็น อ๋อ นั่งกัดอยู่พี่น้อง พี่น้องเนาะ หมาใหญ่ตัวเบ้อเร่อเลยกับแมวอาหารหมาอาหารสุนัขอาหารแมว เขาเจ้าเอามาขายเนาะเขาเจ้าก็เลยเอามา นี่ก็จะเป็น ร้านขายอุปกรณ์เนาะ ต่าง ต่าง ใกล้จะถึงโรงเรียนน้องข้าวหอมแล้วแต่ว่าโรงเรียนยังไม่เลิกเลิกบ่ายสามเนาะ เดี๋ยวยายจะดูหมูยอซะหน่อยเผื่อมีหมูยอ ถ้ามีหมูยอเนาะเป็นร้านอาหารสุดนะพี่น้อง จะไปด้านหน้ากับโค้งพูดละแต่ว่าก็ไปได้ทุกซอยแต่ว่าแถวนี้น้องหอมชำนาญแล้ว <laughs> ไม่สามารถ มีใครเอาอะไรเอาทำอะไรกับเราได้เพราะเราชำนาญทางแล้วเนาะ เข้าไปนั่งห้องแอร์ก่อนแป๊บนึง เออเขาไปยืนเขาไปย่างห้องแอร์ก่อนแป๊บนึงเนาะ ไปเดินห้องแอร์ก่อนแป๊บนึง เรา ไปดูหมูยอก่อนเด้อส่วนมีหมูยอเนาะ เราจะไปดูหมูยอหน่อยส่วนมีหมูยอ ใส่หมวกสองสั้นสามสั้นได้พี่น้องมีหมวกหนึ่งมีหมวกหนึ่ง เฮ้ยทำไมภาพมันขยายจังเลยอะ ภาพหุบสิคะภาพหุบแล้ว นี่ตรงนี้นะแต่ก็มันเป็นนั่น แต่ก็นี่เป็นนั่นโรงหนังเด้พี่น้อง เป็นโรงไอ้ขาย ฉายหนังไหมเคยได้มานั่งเข้าไปในหันเป็นโรงขายฉายหนังเนาะ เดี๋ยวจะเดินไปดูก่อนเผื่อจะมีหมูยอเนาะ ไก่ยอหมูยอไปยำ ยำวุ้นเส้น ไข่ไก่ เดี๋ยวกินไม่ทันอีกแหละ เป็นแผงอะเดี๋ยวก็มาสงกรานต์แล้วก็ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เนาะ ก็ไม่ทำไม่ทัน เดี๋ยวไปดู โอ้ของลดราคาเต็มเลยพี่น้องมาพูดอะ โอ้ย ไงไง อะไรอ่ะ ไก่ยอแท่งก็มีลดราคา โอ้ยบ่ถนัดเลยบ่ได้พายกระเป๋า ค่อยชินกับการพายกระเป๋าเนาะ โอเค นี่ของลดราคาเอียดเลยพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาซื้อหมูยอได้แล้ว